เดี๋ยวผมจะนำโคมไฟโซล่าเซลล์อันนี้นะครับมาติดตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับโต๊ะทำงานแบบนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมชอบสีแบบไหนกดเลือกได้เลยนะครับลังเบ้อเร่อเลยนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่า1กล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ห่อ bubble มาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ชุดใหญ่เลยเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากที่เราแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ แผงโซล่าเซลล์ ขายึดแผงโซล่าเซลล์นะครับ ชุดพุกและสกรูสำหรับยึดแผงโซล่าเซลล์นะครับ สกรูและพุกสำหรับเอาไว้ยึดโคมไฟนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทพร้อมถ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวโคมกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ เมื่อเทียบกับฝ่ามือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ ส่วนสายต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สายตัวนี้นะครับไปต่อกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็นำสายของตัวโคมไฟนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์มาต่อเข้าด้วยกันนะครับพอต่อเสร็จนะครับที่ตัวโคมไฟก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมานะครับ หมายความว่าตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ และถ้าหากว่ามืดนะครับ ก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าช่วงกลางวันนั้นมีแสงสว่างเพียงพอก็จะดับไป เราสามารถปิดเปิดโคมไฟผ่านรีโมทตัวนี้ได้นะครับ กด on นะครับก็จะเป็นการเปิดนะครับ กด off ก็จะเป็นการปิดนะครับ ถ้ากด auto นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า auto นะ เมื่อถึงเวลากลางคืนก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ มี 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งแสงสว่างของตัวโคมไฟตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดเลยนะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 แสงนะครับ แสงแรกก็จะเป็นสีขาวนะครับ กดที่รูปตัว M นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดสีนะครับ กด 1 ครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นสี warm แบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสี warm กับสีขาวผสมรวมกันนะครับ กดอีกครั้งก็จะกลับมาสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จุดที่จะติดตั้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการเพิ่มแสงสว่างให้กับโต๊ะทำงานตรงนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะติดตั้งไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้เพิ่มความสว่างให้กับโต๊ะทำงานของเรานะครับ ตอนนี้ก็ mark จุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เริ่มเจาะกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแขวนให้ดูนะ มันจะมีรูอยู่นะครับผม เราก็ใส่รูได้เลยนะ แล้วก็หมุนนิดนึงนะครับเพื่อให้มันล็อก โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่สกรูแค่2ตัวก็อยู่แล้วนะ แน่นเลยนะครับ ไม่ขยื่นแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กันต่อนะครับ เรามาดูกันที่แผงโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ เราก็นำขานะครับมาประกอบได้เลยนะ จะมีรูอยู่แล้วนะครับผมข้างๆนะ เราก็นำสกรูนะครับผมมาใส่ได้เลย เราก็ประกอบขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะไปติดตั้งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันนะครับแดดก็จะมาส่องเต็มที่เลยนะครับผมตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราลอดไปที่ฝ้านะ แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับผม อันนี้ก็เป็นแสงสว่างจากโคมไฟโซลาร์เซลล์โดยที่ไม่ได้เปิดหลอดไฟเลยนะครับผม ให้แสงสว่างแบบทั่วห้องแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจโคมไฟสวยๆแบบนี้นะครับ แถมช่วยประหยัดค่าไฟฟ้านะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ